สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีปีใหม่ครับ นี่นะฮะยังไม่ถึงนะครับ แต่ก็ใกล้ถึงแล้วล่ะนะครับ ก็เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่อ่ะเดี๋ยวไปสรุปในเทปปีใหม่เลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับผมนะครับนัท Mystery นะครับ สิ้นปียิ้มหน้าแป้นเลย ถามว่า ได้โบนัสเหรอเปล่าจะได้หยุดยาว มาคุยเรื่องโบนัสกับผมได้ไงนะฮะทีนี้ครับวันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น Notebook มาอยู่กับเรานะครับ อย่างที่กล่าวไว้ในหลาย ๆ เทปว่าช่วงนี้เทศกาล Notebook นะครับพอๆเทศกาลปีใหม่เลยแหละนะครับ เหมือนเดิมถ้าใครที่ กำลังมองหา Notebook กลับไปต่างจังหวัดไปให้ญาติพี่น้องที่บ้านได้เล่น Notebook เพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะเข้าถึงทุกพื้นที่แล้วนะครับ Notebook ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วในตอนนี้นะครับ ถึงไม่ Notebook ก็แท็บเล็ตก็ได้นะครับแต่วันนี้ Notebook มันอยู่ที่เรานะครับเราขอพูดถึง Notebook กันก่อนนะครับก็แน่นอนนะครับ วางอยู่ตรงหน้าเรา เห็นโลโก้ ASUS อย่างนี้นะครับเป็นเจ้าอื่นไม่ได้เลยนะครับก็เป็น ASUS นะครับ X สี่ ห้า สาม เอ็ม Series นะครับอ่าก็มาพร้อมกับสีสันสีขาวหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะครับอ่ามาดูกันเลย ดีไซน์นะครับด้านหน้านี่จะเป็นสีขาวทั้งแผ่นเลยนะครับค่อนข้างที่จะขาวเลยแล้วก็มีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลางนะครับทีนี้พอเรามาดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับเป็นสี two-tone นะครับขอบตัวเครื่องด้านล่างจะเป็นสีดำนะครับเลยมาจนถึงขอบจอในส่วนส่วนของด้านในนะครับจะเป็นสีดำส่วนของด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับทีนี้พอร์ตเชื่อมต่อนะครับของฝั่งนี้นะครับก็เรียงรายกันมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเริ่มจาก จุดแรกเลย ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับหูฟังไมโครโฟนนะครับแน่นอนแล้วก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับหนึ่งพอร์ตนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่งพอร์ตนะครับมันมีกำกับไว้ว่า เอส เอส Super Speed นะครับแล้วก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะหนึ่งพอร์ต D sub สิบห้า pin ครับสำหรับต่อออกจอมอนิเตอร์นะครับหนึ่งพอร์ตช่องสำหรับเสียบ อาร์ เจ สี่สิบห้า สายแลนนะครับหนึ่งช่อง ดี ซี in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะฮะ ลืมไปนะครับผมข้ามไปอันหนึ่งนะฮะอันนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบ card reader นะครับเดี๋ยวหลายคนจะท้วงติง ข้ามมาฝั่งขวานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากไอ้นี่เลย Optical Drive นะครับเป็น ดี วี ดี นะครับแล้วก็จะเป็น Kensington Lock สำหรับล็อกตัวเครื่องฮะพอเราเข้ามาดูด้านในนะครับจะเห็นชัดเลยนะครับเป็นสองสี two-tone นะครับสีดำกับสีขาวค่อนข้างชอบนะครับลักษณะก็คือมันเห็นชัดเลยดำก็ดำขาวก็ขาวแยกเป็นส่วนชัดเจนเลยนะครับส่วนของขอบจอเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแน่นอนเลยหน้าจอในขนาด สิบสี่ นิ้ว resolution เนี่ย หนึ่งพัน สามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ มองชัดเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีกล้องเว็บ เอช ดี Camera นะครับ หนึ่งจุดนะครับ พร้อมด้วยไมโครโฟนนะครับ บริเวณนี้ ขยับลงมาด้านล่างบริเวณของคีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นพื้นผิวสีขาวนะครับ ทั้งแผ่นเลยนะครับ ซึ่งจะมี texture นะครับ เป็นลายเส้นๆปัดเสี้ยนนะครับ อ่า ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยแน่นอนเป็นปุ่มสีดำ มันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ เป็น chiclet keyboard นะครับ มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับ touchpad ครับ ก็จะเป็นแบบ multi-touch นะครับ ซึ่งใช้งานได้ค่อนข้างที่จะลงตัวกับ Windows แปด นะครับ การลุดขึ้นลุดลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ก็จะอยู่ในพื้นผิวเดียวกันนะครับ มีแค่ เส้นเล็กๆ นี่แค่กระจกไซส์บางๆ มากั้นเอาไว้ตรงนี้นะฮะอืม มาเช็คสเปคกันสักหน่อยนะครับ ซี พี ยู ที่ใช้เนี่ยเป็น อ่า Intel Celeron นะครับ ตามโลโก้ที่โชว์เลยนะครับ ก็จะมาใน codename เป็น Bay Trail M นะครับ ใน โมเดล ซี พี ยู เอ็น สองแปดสี่ศูนย์ นะครับ สองจุดหนึ่งหก กิกะเฮิรตซ์ ครับนะฮะ ในส่วนของ แรม หรือ Memory นั้น ดี ดี อาร์ สาม ครับ ให้มา สี่ กิกครับผมนะฮะสำหรับในตัวของกราฟิกการ์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Integrate นะครับ Intel เอช ดี Graphics นะครับ ไม่มีการ์ดจอแยกมาให้นะครับสำหรับในตัวของ Hard Disk นะครับ มีพื้นที่มาให้ ห้าร้อย กิกครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบครับ เป็นไงครับ ได้เห็นรูปร่างหน้าตากันไปแล้ว สเปคคร่าวๆกันไปนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่เลือกซื้อจับจองไปเป็นเจ้าของเนี่ย ผมว่าน่าจะ มีเรื่องของสีสันเรื่องของดีไซน์ที่เข้ามาเป็นตัวเลือกหลักนะครับ เพราะว่ามันเป็นสี two-tone ขาวดำอมตะแน่นอนสีขาวดำเนี่ยนะฮะ แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่เหลืองแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของสเปคที่ได้เห็นกันไปนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามี สองตัวของทาง ASUS นะครับที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะครับ โชว์ขึ้นไปก็เป็น ซี พี ยู ในในตระกูลเดียวกันเป็น Bay codename เดียวกัน Bay Trial เหมือนกันนะครับ สเปคก็ไม่ได้เหลื่อมล้ำกันมากนะครับ ตัวก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นสีดำนะครับ สเปคก็ประมาณนี้เลย แต่ว่าตัวนั้นจะมีการ์ดจอแยก ใครที่ชอบดุดันอ่าน่าจะเป็นตัวนั้นนะครับ ใครที่ชอบน่ารักน่ารักสาวๆ ชอบแบบขาวๆ ตัวนี้นะครับ ก็ เอาไปใช้งานทั่วไปเล่นเน็ตทำงานเอกสารทำรายงานนักศึกษานักศึกษาที่ไม่ได้ทำโปรเจกต์สูงๆ หรือเขียนโปรแกรมเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะนะครับ ราคาเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะแรงมากจับต้องได้ง่ายๆนะครับสำหรับตัว ASUS X สี่ สาม สี่ ห้า สาม เอ็ม ตัวนี้นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ bundle ที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ก่อนจากลากันไปเหมือนเดิมนะครับ เซตเดิมเลย อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ คู่มือการใช้งานซอฟต์แวร์ driver ต่างๆ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง ASUS ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งมาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆได้ดูกันนะครับ ขอใช้คำคุณไอซ์หน่อยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ วันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ